Bus Like Here นี้อยู่ที่วัดสาขาจังหวัดสมุทรปราการ วัดสาขาแต่เดิมมันชื่อว่า หมู่บ้านสาวก้าแถวนี้เป็นหมู่บ้านสาวก้านะ เมื่อก่อนเนี่ย พวกพม่าเขามารบแล้วก็มาตีชุมชนแถวนี้แต่ว่าผู้ชายน่ะเขาไม่อยู่กันเขาไปรบกันหมดแล้วเหลือแต่เฉพาะผู้หญิงดูแลหมู่บ้านฉะนั้น เราผู้หญิงก็เลยรวมตัวกันปกป้องหมู่บ้านแล้วจนไล่พวกพม่าออกไปได้ ช่วงนั้นเป็นช่วงสมัยสงครามเก้าทัพที่เขารบกันนะ กันทีนี้เขาก็เลยตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านสาวก้าขึ้นมาแล้วก็พูดไปพูดมาก็เลยกลายเป็น วัดสาขาณปัจจุบันนี้ เดี๋ยวข้างในเรามีอะไรไปชมเราพาไปดูครับ
0มี02กับ07นี่แต่น้อยใหญ่อะ
ใช่ก็จ่ายตังค์ แต่ตอนนี้เราต้องดูแลแต่เด็ก
กินไม่หมดไม่ตายกินกินได้หมด กินแล้วว่าข้าวไหม เอาข้าวไหม
ไม่อยากกินแล้ว กินไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ปลาตั้งนี่ข้าวมากินด้วย เอ้าปลาเก็บเข้ามาเต็มหน้าหมดแล้ว
เอาคืนได้เลย
เอาอีนวลหนึ่งบอกว่าอย่าใส่ในชามเขา
มันผัดเปรี้ยวหวานอยู่แล้วคุณก็ดู สับปะรด หอม
โอเคโอเคโอเค
วัดขุนสมุทรจีน หรือวัดขุนสมุทราวาส เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ วัดนี้มีความโดดเด่นและเป็นที่รู้จัก เนื่องจากตั้งอยู่ริมอ่าวไทย ในบริเวณที่เคยเป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์มาก่อน แต่ปัจจุบันประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างหนัก ทำให้อาณาบริเวณของวัดถูกน้ำทะเลกัดเซาะ จนเหมือนเป็นเกาะกลางน้ำหรือวัดกลางทะเลค่ะ ข้อมูลสำคัญ ชื่ออื่น วัดขุนสมุทราวาส วัดกลางทะเล วัดทะเล ที่ตั้ง ตำบลแหลมฟ้า ผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ สิ่งที่น่าสนใจ พระอุโบสถที่ตั้งอยู่กลางน้ำ มีการยกพื้นสูงเพื่อป้องกันน้ำทะเล หลวงพ่อปากแดง พระประธานในอุโบสถ และเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเล เวลาเปิดปิด โดยทั่วไป เปิดให้เข้าชมประมาณ 7 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ควรตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งก่อนเดินทาง วัดนี้เป็นสถานที่ที่ได้รับความสนใจ ทั้งในด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และการศึกษาเรื่องผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อมค่ะ
เอากระจกใส่เลย จะได้ทน
แมวงง
ดีแล้วไม่ใช่เหรอ